สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ iPad Gen 8 กับชิป Apple A12 แล้วก็หน้าจอ 10.2 นิ้ว ไม่มี True Tone ให้ใช้งานนะครับ ซึ่งใครที่จะเอามา cast เกม stream เกมอ่ะ จริงๆ ผมแนะนำว่าเป็น iPad mini 5 หรือว่ารอ iPad mini 6 ดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นสายนิ้วล็อกอ่ะ มันจะไม่เหมาะเลย ที่เล่น 2 นิ้วอ่ะ แล้วแบบนิ้วไม่ขยับ 3-4 นิ้ว ถ้าใครที่เล่นแบบ 4 นิ้ว 5 นิ้วมาก่อนอ่ะ ผมก็แนะนำอยู่ ให้ดูสเปคแล้วก็ข้อมูลนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi 5 GHz นะครับผม ตัวเครื่องนี้จะเป็น iPad Gen 8 นะครับ รุ่น Wi-Fi 32 GB นะครับเหลือใช้งานอยู่ประมาณ6 GB ที่ผมลงเกมไว้ อัปเดต iOS 14 หน้าจอ 10 นิ้วนะครับ แรม 3 นะครับผม เป็นหน้าจอ 60 Hz นะครับ แบตเตอรี่ 8,557 มิลลิแอมป์คือหน้าจอ 60 Hz อ่ะ แต่ว่าปรับเกมระดับดีของ PUBG ได้ 90 frame rate อ่ะ บอกเลยว่ายังโหดนะครับ ยังแรงอ่ะ XR หรือว่า 10s Max หรือว่ามือถือรุ่นอื่นๆอ่ะ ยังไม่มีให้ปรับ เดี๋ยวมา test เกม RoV Free Fire PUBG นะครับ แล้วก็เกมใหม่ Genshin แล้วก็ Asphalt 9 บันทึกวิดีโอหน้าจอไปด้วยนะครับผม แล้วก็ test แบตเตอรี่ให้ดูเป็นช่วงแล้วกันนะครับ ช่วงตัวเกมเนาะ บางทีผมอาจจะ test 2-3 ตานะครับ แต่ว่าเอาคลิปที่ดีที่สุดขึ้น ผมจะบันทึกวิดีโอหน้าจอบนตัวเครื่องนะครับผมสามารถบันทึกได้ถึง 1080p 60 frame rate นะครับ แต่ไฟล์ได้ที่จริงเนี่ยมันได้ประมาณ 59 ส่วนเกม RoV เกมแรกเนี่ยนะครับผมเป็น RoV patch ใหม่ล่าสุดนะครับ จะเปิดเข้าโค้งปรับสุดทุกอย่าง โหมด frame rate สูงเงาเมฆนะครับ แล้วก็ภาพ HD นะครับผมปรับสูงมาก การแสดงผลได้ถึงขั้นสูงมากนะครับ Particle ถึงขั้นสูง ปรับสุดประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอหน้าจอไปด้วยนะครับผม ไฟล์อื่นผมโหลดหมดแล้วนะครับ
Arena of Valor.
แล้วก็เดี๋ยวปรับแสงสว่างประมาณนี้เลยนะครับ การเล่นเนี้ยบอกเลยว่ากราฟิกเนี่ยภาพยังสวยนะครับ ถ้าปรับสุด โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ 60 frame rate นิ่งๆนะครับ ที่ผมได้ไปทดสอบมาก็ 60 62 เลยนะครับ เวลาบวก เนี่ยเวลาบวกคนเยอะๆหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ 60 61 frame rate อ่ะทุกคน
An ally has been defeated.
ตอนนี้ที่ผมเล่นเนี่ย 17 นาทีอ่ะทุกคน ปรับสุดบันทึกวิดีโอหน้าจอด้วย 60 frame rate ยังนิ่งๆอยู่เลย
Has been defeated.
นะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้พวกเน็ตซิม Wi-Fi ปล่อย hotspot อาจจะมีลงไปบ้างนะครับ 57 58 หรืออาจประมาณ 50 นะครับ ถ้าใช้เน็ตซิมมือถือปล่อย hotspot เงี้ย แต่ที่ผม test ไม่ได้มีกระตุกอะไรเลยนะครับผมการ touch screen เนี่ยบอกเลยว่าลื่นไหลนะครับ
Enemy ultimate. An enemy has been defeated. You have been defeated.
เข้าไปบวกให้ดูเยอะๆนะครับ 4-5 คนนะครับผมจะได้เห็น frame rate แล้วก็ test ประมาณ 10-20 นาทีเลยนะครับที่ผม test frame rate แบบนิ่งมากไม่ลง 59 เลย ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 98% นะครับ RoV 20 กว่านาทีนะครับผม 20 นาที กินแบตเตอรี่ไปแค่ 2% เองอ่ะทุกคนปรับสุดบันทึกวิดีโอหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเกม Free Fire นะครับจากแบตเตอรี่ 98% นะครับผม เดี๋ยว test ปรับสุดแล้วก็เดี๋ยวบันทึกวิดีโอหน้าจอไปด้วยนะครับ แบตเตอรี่เนี้ยผมให้ดูเป็นช่วงเป็นช่วงของเกมแต่ละเกมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นแบตเตอรี่ไว้ให้ดู โห RoV กินแค่ 2% นะทุกคน 1 ตา 20 นาทีอ่ะแต่ผมตัดให้ดูสั้นๆแล้วกันนะครับ ส่วนเกม Free Fire นะครับผมก็จะเป็นเกม Free Fire patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กับ iOS 14 นะครับผม แบตเตอรี่มันไม่ไหลเลยนะ แบตเตอรี่ 8,500 standby ได้เกือบ 10 วันอะนะครับ ดูหนังผมเล่นเกมตั้งแต่เช้ายันเย็นอะแบตเตอรี่ยังไม่หมดเลยนะครับผม ตั้งค่าได้ 3 ระดับนะครับ ขั้นสูงมาตรฐานนะครับ ราบลื่น ก็จะปรับสุดให้หมดทุกอย่างนะครับ โหมด frame rate สูงแล้วก็ขั้นสูงเปิด Shadow นะครับคมชัดลึก ความไวผมเอาแค่ 61 นะครับ อย่างอื่น 100 บางอย่างผมอาจจะไม่ได้ test ให้ดูก็ขออภัยกันด้วย ตอนนี้ 91% นะครับผมขึ้นให้เป็น 92 แล้วกันนะครับ เกม Free Fire หรือว่าเกมอื่นๆ ผมอาจจะ test 2-3 ตานะครับ แต่อาจจะเลือกเป็นเกมตาสุดท้ายหรือว่า เป็นตาที่ 2 ที่ 3 นะครับ แบตเตอรี่มันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เวลาผมไป test เกมถัดไปอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคนมันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบใช้ 4 นิ้ว 5 นิ้วนะครับ iPad หน้าจอ 10 นิ้วอ่ะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยถนัด ตอนแรกผมจะเอา iPad mini 5 มาแนะนำมากกว่า หน้าจอ 7.9 นิ้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ชิป Apple A12 เหมือนกัน ตัวนั้นมันจะเหมาะต่อการเอามาเล่นเกมแล้วพกพาได้สะดวกไง ตัวนี้มันจะเอาไว้ทำงานดูหนังจอใหญ่นะครับ แล้วก็คนที่แบบใช้ 4 นิ้ว 5 นิ้วเล่นอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้มีข้อดีก็คือมันใส่ฟิล์มของ iPad Gen 7 ได้นะครับผมตอนนี้ผมใส่เคสของ iPad Gen 7 แล้วก็ติดฟิล์ม ด้านมานะครับ ติดฟิล์มด้านมา ฟิล์มเป็นฟิล์มใสนะครับ หมดเงินไปประมาณ 400-500 บาทนะ ไม่ใช่แค่ 10,900 นะทุกคน เพิ่มเงินอีก 400-500 นะ ยังไม่รวมปากกาอีกนะครับ หมดเงินเพิ่มไปอีกเป็นพันนะ เล่นโหมด 4 คนนะครับผมตอนนี้ โหค่อนข้างตีค่อนข้างเยอะนะครับผม มาที่วงฟ้าซะด้วยเพื่อน โอ้โห ที่ไหนไม่กระโดดนะครับผมจะได้ test ไหมล่ะเนี่ย โหชุดใหม่ซะด้วยนะครับ ชุดมีขายเนี่ยว่าชุดนี้เนี่ย การ touch screen นี่บอกเลยว่าลื่นไหลนะครับ ลื่นมากๆเลยแหละ โดยเฉพาะที่ใครที่ติดฟิล์มด้านมานะครับ ฟิล์มใสฟิล์มด้านอ่ะ มันจะ touch screen ได้ดีอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้คนนี้มันวิ่งผ่านผมเฉยเลยนะครับผม <laughs> touch screen นะมัน touch screen ได้ดีนะทุกคน แต่ผมไม่ค่อยถนัดกับหน้าจอใหญ่แบบนี้ไง เอ้ามันไม่มีลูกกระสุนหรือเปล่า โอ้โห มี ice wall ซะด้วย มี snipe เก็บเป็น3 kill โอ้ เพื่อนตายหมดนะครับ ตอนนี้โคตรกดดันเลย เอ้า ยิงฟรีสปอร์ตนี่เรียบร้อย ยิงเท้ามันทำไมวะเนี่ย เก็บไป4 kill นี่ปืนพกยิงไปดิ เรียบร้อยครับผม เก็บไป4 kill เดี๋ยวตั้ง ice wall ให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ตั้ง ice wall นะครับผม การเล่นการ touch screen การตั้ง ice wall นะครับ การยิงการซูม scope เนี่ยบอกเลยว่าลื่นโคตรๆนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดการตั้งค่าความไวของแต่ละคนนะ ผมเอาแค่61อ่ะ ยังไหลแบบไหลลื่นเจิดเลยอ่ะ ถอยก่อนนะครับผม เดี๋ยวถอยก่อนนะครับมีคนมาอีกแล้วโอ้โห คนเยอะมากนะครับผมตรงวงฟ้าเนี่ย เฮ้ยทุกคน ผมเจอโปรว่ะเอ้า เฮ้ย เนี่ยดูดิคนดูมัน7 4 5 คนอะวิ่งทะลุกำแพงเฉยเลยอะทุกคน ผมเลยตกใจหมดนะครับวิ่งเข้าไปในบ้านไอ้วิ่งเข้าไปข้างในแล้วทะลุกำแพง มันไม่มีประตูออกนะทุกคนเมื่อกี้เท่าที่ทุกคนเห็นนะ โอเคนะครับผมสรุปให้ฟังแล้วกันเนาะเอาเป็นว่ามันเล่นได้แบบลื่นไหลอยู่แล้วนะครับสำหรับเกม Free Fire นะฮะ การีน่าเขานี่โปรหมดแล้วนะเห็นแสนสองแสนคนอ่ะนี่ยังไม่หมดอีกเหรอทะลุจอเนี่ยนี่ทะลุกำแพงเนี่ยนะครับผมตอนนี้บันทึกวิดีโอหน้าจออยู่นะครับแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ 89% นะครับผม4ตาเลยที่ผม test ครับ เกมถัดไปเนี่ยจะเป็นเกม PUBG เกม PUBG ที่มาพร้อมกับความเซอร์ไพรส์นะครับบอกเลยว่าสำหรับสายเกมอ่ะ90 frame rate ได้นะครับถ้าปรับระดับดีนะครับผมปรับสุดได้ถึง Ultra HD แล้วก็ frame rate ได้ถึง Ultra นะครับแต่ที่ผมจะทดสอบให้ดูวันนี้ก็จะเป็น 90 frame rate นะครับแล้วปรับระดับดีแล้วก็ 90 frame rate นะครับ โอเคแล้วก็บันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับผม รองรับการเปิด gyroscope นะครับการเอียงตัวนะครับผมการตั้งค่าของผมเนี่ยก็จะปรับประมาณนี้เลยนะครับ gyroscope เนี่ยก็เลื่อนไหลตามได้ดีนะครับผม แล้วก็ดูการตั้งค่าต่างๆนะครับบอกเลยมาพร้อมกับความเซอร์ไพรส์ คือ XR SE 2020 กับชิป A13 หรือว่าชิป A13 ยังปรับไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้ปรับได้นะครับ iPad Pro ก็ปรับไม่ได้เห็นเขาบอกนะครับผมก็ยังไม่ได้ไปลอง test เลย นะครับปรับได้สูงสุดถึง Ultra HD นะครับ น้ำนี่ระดับ 4K เลยนะครับผม แล้วก็ frame rate ได้ถึง Ultra นะครับซึ่งผมไปลอง test มาก่อนแล้วนะครับมาเล่นได้แบบลื่นๆ แต่ว่าจะ test แบบ 90 fps ให้ดูแล้วกันนะครับผม ใครที่จะเอามาเล่นเกมพวกเกมออนไลน์สำคัญก็คือสเปคแล้วก็ Wi-Fi ด้วยนะครับ Wi-Fi ต้องสัญญาณดีนะครับ อย่างของผมเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 GHz นะครับผม ถ้าใครพวกใช้เน็ตซิมมือถือแล้วปล่อย hotspot หรือว่าเน็ตสัญญาณไม่ดีอาจจะมี lag หรือว่ากระตุกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปลองเล่นในโหมดสงครามแล้วกันนะครับผม โหมด arcade นะครับผม มันจะได้แบบ test scope ให้ดู scope 4 เพราะว่าผมไปลอง test ปกติอยู่แล้วนะครับ กระโดดร่มหรือว่าต่างๆเนี่ยไม่มีกระตุกอยู่แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวบันทึกวิดีโอหน้าจอให้ดูนะครับ บันทึกวิดีโอหน้าจอเนี่ย 1080p 60 frame rate ผมก็ยังแปลกใจอยู่นะว่าจอ 60 Hz แต่ปรับ 90 frame rate ได้นะครับ ปกติมันต้อง 120 หรือว่า 90 นี่แหละ มันถึงจะปรับได้ หรือว่าเป็นรุ่นแบบ 20,000 30,000 ขึ้นอ่ะนะครับ ถึงจะปรับ 90 frame rate ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันก็ต้องปรับระดับดีอ่ะ ถึงจะปรับได้นะครับ โอเคนะครับผม gyroscope เลื่อนตามได้ดีอยู่นะครับ แต่ก็อย่างว่าเลยมันเหมาะสำหรับคนที่แบบเล่น 4 นิ้ว 5 นิ้ว การกระโดดร่มต่างๆนะครับ ในโหมดปกติผมไป test ปรับสุดทุกอย่างแล้วก็ test แบบนี้นะครับ ไม่ได้มีอาการกระตุกเลยนะครับ แต่ว่ามา test แบบนี้ให้ดูแล้วกัน แล้วก็สรุปให้ฟังนะครับผม การ touch screen เนี่ยหันได้ไวนะครับ หันได้ไวมาก
ขณะนี้เวลา 9:25 น.หมดเวลาเรียนภาคที่หนึ่ง
โอ้มา2 คนเลยว่ะ
เริ่มเข้าเรียนภาคที่สอง
ทุกคน โอ้มันจะรอดไหมเนี่ย
ตอน
โอ้เรามาโหมด snipe โอ้โห scope 4เอ้ยมันโคตรแม่นเลยทุกคน
芝麻、西坂は終了です。
โอเคนะครับผมมาเป็นตาที่2นะครับ นี่คือตาที่3ที่4นะครับผมที่ผม test แล้วก็ตานี้ไม่รู้ว่าจะได้คลิปหรือเปล่านะครับผม ภาพกราฟิกเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ ปรับสุด หน้าจอใหญ่นะครับ 10.2 นิ้วนะครับผม หน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์ แบตเตอรี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผม แบตเตอรี่ 8,500 อยู่ได้นานนะครับ เล่นเกมทั้งวันนะแบตเตอรี่ยังไม่หมด เจอคนแล้วนี่ โอ้โหไม่โดน นี่โอ้โหไม่โดนนะครับผม น็อกไปดี โอเคนะครับน็อกไปหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับก็ซูม scope นะครับ test scope การยิงต่างๆนะครับ gyroscope นี่ก็เลื่อนตามได้ดีนะครับผมการ touch screen ปกติลื่นไหลดีนะครับการ touch screen เนี่ย แต่ก็อย่างที่ผมบอกบ่อยๆอ่ะมันเหมาะสำหรับคนที่แบบเล่น4นิ้ว5นิ้วนะครับเอ้ย โอ้โหมาดีครับก็มาดีครับ โอ้มันยิงได้ทีละลูกอ่ะทุกคนนี่กำปั้นต่อยละ นี่ครับผม ก็มาดีครับ ก็มาดีครับโอ้เรียบร้อยเพื่อนผมน็อก นี่ ก็มาดีครับเอาโดนระเบิดตัวเอง เดินระเบิดตัวเองเฉยอะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็บอกเลยว่าลื่นไหลนะครับเป็นสรุปให้ฟังแล้วกัน ยิงผมก็ไป test มาแบบค่อนข้างนานเลยแหละนะครับ10กว่า20นาทีเลยนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ 79% นะครับผม ขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้ดูนะครับผม แล้วก็ถัดมาเดี๋ยวมา test เกมใหม่นะครับ Genshin นะครับ Impact Genshin Impact ถ้าผมเรียกไม่ผิด แล้วก็เดี๋ยวตั้งค่าปรับสุดนะครับ ซึ่งเกมนี้ที่ผมไปลองเล่นมาเนี่ยมันมีอาการกระตุกหรือว่า lag นะครับถ้าตั้งค่าปรับสุด บันทึกวิดีโอหน้าจอไปด้วยนะครับผม แต่ว่าผมแนะนำให้เล่นแบบกลางๆหรือว่าตามสุดนะครับสำหรับเกมนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ตัวเกมหรือว่าเป็นที่เกมมันกินสเปคหรือเปล่านะครับเพราะว่า PUBG อ่ะผมเล่นแบบไม่สะดุดไม่กระตุกเลย นะครับแต่เกมนี้ผมเล่นแบบปรับสุดแล้วมันกระตุกมันแหลกนะครับผม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูในการเล่นกันเลย ผมไม่ได้โหลดตัวเต็มนะครับ มาทดสอบการตั้งค่าหรือปรับตั้งค่าให้ดูเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ลองเล่นให้ดู เพราะว่าไฟล์พื้นที่ผมมันเหลืออยู่6กิกถ้าผมโหลดไอ้นี่อีก4จิกอ่ะมันจะไม่พอนะครับ บันทึกวิดีโอหน้าจอไปด้วยอย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่าผมโหลด 3-4 เกมพวก PUBG RoV ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา test แบบเวอร์ชันทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับผมดูการตั้งค่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นที่ตัวเกมหรือเปล่าที่มัน lag กระตุกนะครับหรือว่าเป็นที่โหมดบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ ที่ผมไปทดสอบมานะครับผม การตั้งค่าเนี่ยผมจะปรับสุดทุกอย่างนะครับผมถึงขั้นสูงสุดนะครับหรือว่าระดับ High นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ High Frame Rate แล้วก็ได้ถึง 60 Frame Rate เลยนะครับ ซึ่งผมจะปรับสุดให้ดูนะครับผม แล้วก็จริงๆอ่ะผมแนะนำให้ปรับประมาณกลางๆแต่เปิด 60 frame rate เล่นนะครับใครที่จะเล่นเกมนี้สำหรับ iPad Gen 8 นะครับผม นะครับหรือว่าปรับระดับต่ำ
Jean will be upset if she catches us lazing around like this. This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are...
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับ กระตุกมากนะครับ มันก็พอเล่นได้อยู่ถ้าปรับกลางๆหรือว่าต่ำสุด
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
She got separated from her brother during a really, really long journey.
บางจังหวะมันจะมีอาการแหลกหรือว่ากระตุกนะครับผม ไม่แน่ใจว่า เป็นที่ตัวบันทึก
Paimon is her travel buddy, helping her to find her brother.
วิดีโอหน้าจอหรือเปล่านะครับ
Oh, looking for your family? Huh. Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
What exactly is it you need to finish doing first?
It's simple. You'll understand in a bit.
A hilichurl!
Quick, get it! These monsters have been getting too close to the city recently. My task this time is to clear out their camp.
ก็จะเห็นว่ามันมีบางช่วงนะครับเวลายิง monster ต่างๆนะครับมีอาการกระตุกบ้างนะครับแล้วก็เวลาวิ่งนะครับมันมีอาการ lag หน่อย ผมเหลือความจุประมาณ 200-400 MB เอง แนะนำให้เล่นแบบต่ำสุดหรือว่า กลางๆนะครับ
Nothing to it.
ใครจะเอามาเล่นเกม Genshin นะครับผมเล่นได้แบบสบายๆอยู่นะครับ
Though I gotta say,
เนี่ยผมบันทึกวิดีโอหน้าจอแล้วไฟล์เครื่องมันไม่พอนะครับผม ถ้าเอาแบบตรงๆก็มีกระตุกเกมนี้กับเกม asphalt 9 นะครับ ผมเรียกผิดหรือเปล่านะครับ เกมแข่งรถนะครับผม แล้วก็เกมถัดไปเนี่ยจะเป็นเกม asphalt 9 นะครับผม เกมเนี้ยก็มีอาการกระตุกนะครับ บางจังหวะ ถ้าเล่นแบบบันทึกวิดีโอหน้าจอไปด้วยนะครับผม แต่ถ้าเล่นปกติเล่นได้นะครับ ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับผม โอเค
ขณะนี้เวลา 11:05 น.
สรุปโดยรวมแล้วกันว่ามี 2 เกมที่มีอาการกระตุกเกมใหม่กับเกม asphalt 9 PUBG RoV เล่นได้สบายๆนะครับผมหรือว่า Free Fire แต่ก็แอบมีหัวร้อนกับเกม Free Fire หน่อยนะครับ ที่เจอโปรเนาะก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม iPad Gen 8 เนี่ยผมแนะนำสำหรับคนที่ถนัดในเรื่องของ 5 นิ้ว อาจจะซื้อมาดูหนังเน้นดูหนังทำงานมากกว่านะครับ ถ้าเป็นเล่นเกมก็อย่างที่ผมว่าเลยนะครับ เล่นเกมก็เล่นเกมได้สบายๆนะครับ ทัชสกรีนหรือว่าความไวที่ผมเลื่อนอ่ะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าผมถนัดประมาณนี้มันอาจจะดูเหมือนไหลเจิดไปหน่อย นะครับ แต่จริงๆแล้วมันทัชสกรีนได้ลื่นไหลมากนะครับผม ความร้อนมีความร้อนประมาณหนึ่งเลยแหละนะครับ ที่ผม test ผมพักเอาไฟล์ขึ้นคอม ประมาณ 4-5 นาทีนะครับ แล้วก็มาเล่นต่อแต่ละเกม แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยผมขึ้นให้แต่ละเกมแต่ละเกมแล้วกันนะครับ กินแบตเตอรี่ไปประมาณ 29% นะครับที่ผม test น่าจะรวมทั้งหมดเกือบ 10 กว่าตานะ